เดี๋ยวจะมีรายละเอียดนะครับที่
หรือหน่วยงานราชการใดๆทั้งสิ้นก็แล้วแต่ฮะ
ฝาก ครับ
วันนี้
ที่สำคัญนะครับ
ผมอยากตั้งคำถามว่าคุณจะปล่อยให้ประเทศสู่ความหายนะเฉยๆเหรอครับ
คือการขับ ข่าว เรื่องของการ
คุณจะปล่อยให้วันนี้เนี่ยนะครับให้ประชาชนออกมาอย่างโดดเดี่ยวเดียวดายแบบนี้เหรอครับ
วันนี้ บรรดาอามาตย์ทั้งหลาย
หากเป็นแบบนั้น
ถ้าเราไม่แก้
ประชาชนก็ขอประกาศว่าถ้าอย่างนั้นกูจะควบคุมประเทศนี้เองประชาชนขอควบคุมประเทศนี้เองฮะนั่นเป็นความตั้งใจว่ากวปอยากให้อำนาจกับประชาชน
แล้วเราแก้ ไม่มีทางที่จะจัดการกับมันได้ การที่ ปต้อง
กลับมาสู่ประชาชน
ประชาชนเอาจริงนะ
แล้วเราถึงจะสู้กับทุกสิ่งทุกอย่างได้
หรือหน่วยงาน
อามาตย์แค่ขี้ตีนแล้วครับพ่อแม่พี่น้องครับ
ใดๆวันนี้
นะฮะไม่ต้องไปกลัวมันครับ
ตั้งคำถามว่าคุณจะปล่อยให้ประเทศ
เอา เอาไงต่อครับ
หายนะเฉยๆเหรอครับ
เอาคุณสอนรักเอา
สู้ต่อเอา
คุณจะปล่อยให้วันนี้
ครับเอาสู้ก็สู้ฮะ
ให้ประชาชนออก
เอาสอนรักเอาเลย
เอาคุณสอนรักเชิญนะ
มาอย่างเดี่ยวเดียวดายแบบนี้เหรอ
ครับ กราบเรียนไปยังพี่น้องทุกๆท่าน
ข้างหน้าเลยข้างหน้า
ก็ขอประกาศว่าถ้า
ปรบมือให้กับพี่น้องที่ยืนตากฝนอยู่ตรงนี้ด้วยครับ
ประเทศ ประชาชน ประเทศนี้เองฮะนั่นเป็นความตั้งใจว่ากวป
ก็
แล้วก็ขอขอบคุณพี่น้อง
ชนกลับมาสู่ประชาชน
ที่กำลังเดินทางมาจากหลายพื้นที่
แล้วเราจะสู้กับทุกสิ่งทุกอย่างได้
ถึงแม้ว่าฝนจะตก
อามาแค่ขี้ตีครับพ่อแม่พี่น้องครับ
ก็โทรศัพท์มาบอก
นะฮะไม่ต้อง
บอกว่าอย่างไรก็ต้องไปให้ถึงที่
นะ เอาไงครับ
ศาลากลางจังหวัดสมุทรปราการ
ครับ
เพราะว่าสถานที่แห่งนี้
เอา
เบื้องบนฟ้าฝนเทวดา
กราบเรียนไปพี่น้องทุกๆท่าน
รับทราบ ว่าวันนี้ภาคประชาชน
ปรบมือกับพี่น้องที่ยืนตาก
เดินหน้าเต็มรูปแบบ
ตรงนี้ด้วยครับ
พร้อมรับมือ
ขอขอบคุณพี่น้อง
กับคนที่จะโค่นล้มรัฐบาล
เดินทางมาจากหลายพื้นที่
และโค่นล้ม
ถึงแม้
ประชาชน
จะตก ก็โทรศัพท์
จึงกราบเรียน
มาบอก บอกอย่างไรก็ต้องไปให้ถึงที่
ในฐานะ ผมโฆษกกวป
จังหวัดสมุทรปราการ
ก็ขอแถลง
เพราะว่าสถานที่แห่งนี้
ในคำมั่นสัญญากับพี่น้อง
เบื้องบนฟ้าฝนเทวดา
ทั่วทั้งประเทศ และต่างประเทศที่ติดตามรับฟังอยู่ในขณะนี้
รับ ว่าวันนี้ภาคประชาชน
กวป ยังยึดมั่นคำเดิมครับ
เดินหน้าเต็มรูปแบบ
ต้องการ
พร้อมรับมือ
ให้ผ่านวาระสาม
คนที่จะโค่นล้มรัฐบาล
ให้สภาเดินหน้า
ล้ม
ผ่านวาระสามยกเลิกมาตราสามศูนย์เก้า
จุดกราบเรียน ในฐานะ
แล้วก็ยุบตุลาการทั้งเก้าทิ้งไปโดยเด็ดขาด
ผมโฆษก ก็กับพี่น้อง
ในเรื่องของ
ทั่วทั้งประเทศ
ราคาข้าว
และต่างประเทศที่ติดตาม
ก่อนหน้านี้ ตอนนายกทักษิณอยู่ได้หมื่นห้าไม่มีความเดือดเนื้อร้อนใจ
ยัง ต้องการ
มีแต่จะขึ้นไปให้ถึงหมื่นแปดและสองหมื่น
ให้ผ่านมา
พอวันนี้นายกยิ่งลักษณ์ กลับมาเป็นผู้นำประเทศที่พี่น้องประชาชนเลือกมา นายกยิ่งลักษณ์ก็ตอบสนองพี่น้องประชาชน ด้วยการ รับจำนำราคาข้าว ช่วยเหลือพี่น้องประชาชนเกวียนละหมื่นห้าหรือว่าตันละหมื่นห้า แต่พรรคแมลงสาบอยู่ในสภาแม่งกันทุกอย่าง อำมาตย์สั่งประชาธิปัตย์ทำผมจึงกราบเรียนว่า ถ้าสภา แก้ไขกฎกติกาเหมือนประชาชนร้องไปและกวป.ผลักดันอยู่ทุกวันนี้ไม่ใช่ว่าแต่หมื่นห้า แก้รัฐธรรมนูญเสร็จต้องหมื่นแปดขึ้นไป ประชาชน เป็นกระดูกสันหลังของชาติต้องได้รับการดูแล ถ้า องค์กรกระทรวงที่จะเสียสละให้กับประชาชนคุณบอกว่าคุณรักประชาชน ยิ่ง กระทรวง กลาโหมของทหาร มีงบประมาณไม่ต่ำกว่า กว่าหนึ่งปีหนึ่งแสนแปดหมื่นล้าน ถ้าคุณบอกว่าคุณรักประชาชนคุณรักกระดูกสันหลังของชาติเสียสละให้มาสักแปดหมื่นล้านหน่อยสิครับกลาโหม พวกคุณไม่เสียสละยังจะมาขูดเลือดกับพี่น้องประชาชน ประชาชนไม่ยอมแต่ประชาชนจะสนับสนุนรัฐบาลยิ่งลักษณ์ต่อไปให้เดินหน้า ให้ข้าวเกวียนเกวียนละหมื่นห้าถึงหมื่นแปด จึงกราบเรียนหลายท่านก็อย่างที่พี่หนุ่มบอกโทรศัพท์มาสอบถามเฮ้ยที่กวป.ออกไปแถลงข่าวบอกว่าสนับสนุนชาวนาให้ข้าวตันละหมื่นห้าผมบอกสนับสนุนครับสนับสนุนให้รัฐบาลขึ้นไปให้ถึงหมื่นห้าแล้วก็ทะลุไปหมื่นแปด ให้ประชาธิปัตย์อำมาตย์แม่งอกแตกตาย อย่างไรก็ตามแต่วันที่ยี่สิบห้าที่ชาวนาจะมาที่ทำเนียบไม่ได้มาล้มรัฐบาลแต่จะมาสนับสนุนให้รัฐบาล คงราคาหมื่นห้าแล้วก็เข้าไปหมื่นแปด เพราะว่าประชาชนเลือกมา ประชาชนไม่มีการล้มมีแต่สนับสนุนให้รัฐบาลทำหน้าที่ให้กับประชาชนที่จะล้มคืออามาตย์เท่านั้นประชาชนต้องการล้มอามาตย์ หรือว่าถ้าอามาตย์มีปัญหาก็ปิดประเทศกระทืบแม่งกันไปเลย วันนี้ประชาชนพร้อมแล้ว ถ้าอยากปิดประเทศปิดเลยสามปีจะได้ทำหนังสือไปหาอาเซียนว่ายังไม่ต้องเข้ามาสามปีนี้ประชาชนขอเคลียร์ปัญหากับอำมาตย์ก่อนกระทืบแม่งเลย แล้วเราแก้รัฐธรรมนูญเสร็จสับเรียบร้อยปั๊บบรรจุเข้าไปข้าวธรรมดาต้องเกวียนละหมื่นแปด มีงบประมาณมากมายก่ายกองแล้วไม่มีอะไรที่สู้รบกันวันนี้ต้องลด ต้องลดงบประมาณลงมาแล้วเอาไปให้ชาวนาให้หมด เอาไปดูแลพี่น้องเราเอาไปดูแลกระดูกสันหลังของชาติถ้าไม่มีชาวนาไม่มีข้าวกินมึงจะแดกอะไร ผมจึงบอกว่าวันนี้กระแสข่าวมาเยอะมากมาย ต่างบอกว่าจะออกมาล้มรัฐบาลบอกว่ารัฐบาลเนี่ยบริหารบ้านเมืองเนี่ยล้มเหลวส้นตีนนะครับ ผมจึงกราบเรียนกับพี่น้องว่ากวป ยังยืนเคียงบ่าเคียงไหลกับพี่น้องประชาชนกวป เลือกรัฐบาลนี้มา กวป ต้องการมีกฎกติกาอำนาจต้องอยู่ในมือประชาชนเท่านั้น อำนาจอยู่ในมือประชาชนเสร็จสับ เราบรรจุทุกอย่างประโยชน์ของประชาชน บรรจุเข้าไปในรัฐธรรมนูญแล้วก็ไล่ไอ้พวกอำมาตย์ออกนอกประเทศไป จึงกราบเรียนพี่น้องทุกท่านที่มาตรงนี้และอยู่ทางบ้านขอบคุณทุกท่านครับเดี๋ยวค่ำคืนนี้เราจะมีอะไรมาพูดมาคุยกันมากกว่านี้ที่เราได้ให้คำมั่นสัญญาและอย่าลืมนะครับวันที่ยี่สิบแปดกวปเดินทางไปที่มีนบุรี นะครับ แล้วก็วันที่ยี่สิบไปที่วัดบางละมุงจังหวัดชลบุรีเราก็จะกวนตีนมันยี่สิบจังหวัด แล้วหลังจากนั้น วันที่สามสิบกรกฎาคมเรายึดสภาให้สวสสสามร้อยสิบสองท่านผ่านวาระสามแก้ไขรัฐธรรมนูญ ให้มันเป็นฉบับของประชาชนฉบับของโจรประชาชนไม่เอา กูต้องการกฎกติกาของกูเอง จึงกราบเรียนพี่น้องขอบคุณมากครับ
ครับเชิญพี่สมศักดิ์ครับ
ครับสวัสดีครับพี่น้องสมุทรปราการสวัสดีพี่น้องสื่อมวลชนครับ ฝนตกก็ยังสู้ไหมครับพี่น้องครับ นะครับวันนี้ต้องเรียนพี่น้องครับเบื้องต้นอย่างนี้ครับว่าจุดยืนของกวป เราชัดเจนนะครับ จุดยืนของกวปไม่มีการเปลี่ยนแปลง วันนี้กระแสข่าวต่างๆออกมาดูท่าทีเหมือนว่าเอ๊ะยังไงกันแล้วกวป ก็บอกครับว่าการที่เราประกาศสนับสนุนชาวนานั้นเพื่อที่จะให้ชาวนามาให้กำลังใจกับรัฐบาลไม่ใช่มาล้มรัฐบาลครับ พี่น้องชาวนาเราเชื่อมั่นด้วยกันครับว่า จะมาพูดคุย และให้กำลังใจกับรัฐบาลด้วยเหตุและผล ซึ่งเป็นหลัก ในการปกครองในระบอบประชาธิปไตย รัฐบาลมาจากเสียงการเลือกตั้งของพี่น้องประชาชนดังนั้นแล้วทุกยากของพี่น้องประชาชนรัฐบาลต้องรับฟัง การปรับเปลี่ยนแบบรวดเร็วกระทันหัน ซึ่งทำให้พี่น้องชาวนาไม่สามารถ ที่จะปรับสภาพ กับความเป็นจริงได้ นั่นคือสิ่งที่พี่น้องออกมาบอกครับไม่ได้ออกมาทำไม่ไม่ได้ออกมาตามคำยุยงของพรรคประชาธิปัตย์หรือไม่ได้ถูกพรรคประชาธิปัตย์สนตะพายผมเชื่อครับว่าชาวนาวันนี้มีสติปัญญาและมีความกล้าหาญกว่าอำมาตย์ด้วยซ้ำไปครับ
ครับ
นะครับพี่น้องครับเดี๋ยวสักครู่หนึ่งในค่ำคืนนี้เรามีเรื่องราวมากมายครับ ที่ว่าทำไมจะต้องมาตั้งเวทีสัญจร ทำไมเราต้องมาสมุทรปราการทำไมเราต้องเดินทางไปหลายพื้นที่เดี๋ยวค่ำคืนนี้เราจะพูดให้พี่น้องรู้ แล้วผมเชื่อเหลือเกินครับว่าจำนวนพี่น้องประชาชนที่มาอยู่ตรงนี้เมื่อท่านรับข้อมูลข่าวสารจากกวป.แล้วกลับไป ท่านจะต้องไปบอกกล่าวกับพี่น้องของท่านแล้วรวมพลังกันอย่างยิ่งใหญ่หน้ารัฐสภาครับเพื่อต่อต้านอำนาจนอกระบบครับพี่น้องครับขอบคุณมากครับ
ครับขอบคุณครับ
ค่ะก็ปรบมือดังๆนะคะให้คณะกรรมการของกวปของเรานะคะ